เมื่อเราต้องอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านนะก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นเวลาที่ดีสำหรับการได้มาประพฤติปฏิบัตินะปฏิบัติธรรม เราก็จะได้เดินตามที่พระศาสดาได้ทรงตรัสไว้ก็คือธรรมจริยายะ การมาประพฤติธรรมนะสมจริยายะ การมาประพฤติสม่ำเสมอ กุศลกริยายะ การมาสร้างกุศล และปุญญกริยายะ การมาทำบุญ ธรรมจริยายะ การประพฤติธรรมเนี่ยการที่เราเจริญสมาธิภาวนาอานาปานสติ อันนี้ก็เป็นการประพฤติธรรมละ เป็นข้อปฏิบัติที่พระศาสดาได้ทรงดำเนิน การปฏิบัตินี้ด้วยพระองค์เองตั้งแต่ก่อนตรัสรู้จนกระทั่งกำลังตรัสรู้แล้วก็ หลังตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ใช้ธรรมะนี้เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ ส่วนการประพฤติสม่ำเสมอก็อยู่ที่ความเพียรของเรานะที่เราหมั่นระลึกได้ให้มากๆให้ได้บ่อยๆนะอย่างน้อยในความเป็นฆราวาสเนี่ยพระผู้มีพระภาคให้กระทำ3เวลา เปรียบเหมือนชาวแม่ค้าร้านตลาดนะที่พระองค์เนี่ย บอกว่า ให้จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวัน และจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็น เปรียบเหมือนการทำสมาธิให้กระทำวันละ3เวลา เช้ากลางวันเย็นเมื่อเช้าเราก็ได้นั่งสมาธิพร้อมๆกันมาครั้งหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง กลางวันนี้เราก็มาทำพร้อมๆกันอีก ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ และตอนเย็นนะก็ให้เรา นะ เตือนตนเองให้ทำสมาธิอาจจะเป็นช่วงเย็นหรือช่วงที่ก่อนเราจะเข้านอนก็ได้นะ ให้เรา ตั้งจิตอยู่ในอารมณ์อันเดียว เหตุที่เรามาทำอานาปานสติก็เพราะว่า พระศาสดานั้นทรงแนะนำ และทรงกระทำด้วยพระองค์เองนั่นเองนะและทรงสรรเสริญไว้มาก และตัวอานาปานสตินั้นพระองค์ก็จัดเป็นสติปัฏฐานสี่จัดเป็นกายคตาสติ สติปัฏฐานสี่นั้นพระองค์จัดเป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ดังนั้นเราก็ได้กุศลกิริยายะ การทำกุศลที่แท้จริง ส่วนปุญญกิริยายะหมายถึงบุญกิริยาวัตถุสามที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือมีทานมีศีล มีภาวนา